สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับคำแรงๆครับเมื่อนี้ครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมพามาเลาะทงเมื่อนี้บ่ได้พามาหาอยู่หากินหรอกครับพี่น้องพามารีวิวรถในฝันของ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมหรือว่าท่านไหนมีแล้วหรือยังไม่มีครับผมอันนี้เป็นรถในฝันของผมนะครับผมตั้งแต่เกิดมาเป็นคันแรกของผมจริงๆเลยนะครับเนี่ยคันนี้ เป็นคันแรกเลย แต่ในฝันน่ะฝันได้ได้ใหญ่กว่านี้ครับผม ใหญ่กว่านี้แต่กำลังเราได้แค่นี้ครับผม ได้แบบนี้มาทีแรกจะเอาเป็นอีกทรงหนึ่งครับผมเป็น ซี บี นะครับผม ได้เป็นตัวนี้มาครับผมเป็นรถแบบว่าย้อนยุคนะครับผม ย้อนยุคเลยนะครับผม ดูไฟหน้า แอล อี ดี เครื่องดู โชคใหญ่ๆครับ โชคหน้า ดีทุกอย่างนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นแบบว่ายุคประสานนะครับผมมามาโอ้โหยุค เจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะมั้งครับเนี่ย <laughs> เป็นรุ่นเก่าๆนะครับผมแต่มาประยุกต์ใหม่ครับผม ท่อใหญ่ๆบึ้มๆครับพี่น้องนี่ อันนี้คือรถ ในฝันของผมเลยนะครับนี่รถเป็นรถในฝันที่ผมอยากได้จะไป ออกทริปทำทริปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำทริปออกมาให้ดูว่า จะไปไหนบ้างอะไรบ้างก็ขอกดติดตามไว้ครับผมจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆจากพานสันสันหาเลาะทุ่งนานะครับผมเราจะไปออกทริปกันที่ไหนครับผม เติมน้ำมันเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ครับผมถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับผม อันนี้ก็ประมาณประมาณนี้แหละครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ดูหน้าปัดกันครับผม เห็นไหมครับผม รถ ใหม่นะครับผม มาฟังเสียงกันครับผม ฟังเสียงท่อ เสียงท่อจะประมาณไหนเล้าใจท่านผู้ชม เอฟ ซี หรือเปล่าครับผมฟังเสียงท่อกันครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับผม บรรยากาศช่างให้ซะเหลือเกินครับ ดูนี่มาท้องไร่ท้องนาครับผม มาคนเดียวนะครับผมไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้ขากล้องมาขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยครับเดี๋ยว เสียงก็ประมาณนี้นะครับนุ่มๆลื่นหูดีครับผม เสียงไม่หนวกหูครับผมเย็น มันนุ่มลื่นลื่นดีครับผมเสียงท่อ ล้อใหญ่ๆครับเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะครับผมเครื่องสามร้อยนะครับผม CL นะครับผมตัวนี้ เป็นเจ้า CL นะครับผมสีเทาของเราสวยๆนะครับผม ยางเครื่องสามร้อยครับผม เดี๋ยวจะไปออกทริปให้ดูนะครับผม จะ เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้กดถูกใจให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผม กลับลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บรรยากาศครับผม